พาร์กินสันทำให้มีอาการสั่น เคลื่อนไหวช้า แข็งเกร็ง และแสดงความรู้สึกทางสีหน้าไม่ได้ มีสิ่งหนึ่งที่ในใจของพวกเขารู้สึกเหมือนกัน นั่นก็คือ อยากให้ทุกคนเข้าใจ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ค่ะโรคพาร์กินสันเป็นโรคความเสื่อมของสมองนะคะโดยเฉพาะบริเวณก้านสมองที่ผลิตสารสื่อประสาทที่เรียกว่าโดปามีนทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการเคลื่อนไหวช้า มีอาการเกร็งแล้วก็สั่น นอกจากนี้เมื่อโรคดำเนินไปมากขึ้น ผู้ป่วยก็จะมีอาการทรงตัวแล้วก็เดินลำบากทำให้ผู้ป่วยมีความเสี่ยงต่ออาการล้มได้ นอกจากนี้เนี่ยก็มีความเสื่อมของสมองส่วนอื่นๆด้วยที่สร้างสารสื่อประสาทอื่นๆทำให้มีอาการที่เรียกว่าอาการนอกเหนือการเคลื่อนไหวนะคะ ได้แก่อาการท้องผูก อาการนอนละเมอฝันร้าย หรืออาการซึมเศร้าวิตกกังวล ซึ่งอาการเหล่านี้เป็นอาการที่มักจะนำมาก่อนที่จะมีอาการเคลื่อนไหวผิดปกติ และเมื่อโรคดำเนินไปมากขึ้น อาการนอกเหนือการเคลื่อนไหวนี้ก็จะมากขึ้นด้วยเหมือนกัน จนทำให้มีอาการที่ความจำสดถอยลง หรือว่ามีอาการสมองเสื่อมร่วมด้วยค่ะ อุบัติการของโรคพาร์กินสันนะคะ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสี่สิบ คนต่อประชากรแสนคน หรือคิดง่ายๆก็คือประมาณร้อยละหนึ่งของประชากรที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีค่ะ จะเห็นได้ว่าโรคพาร์กินสันเป็นโรคที่เจอได้ในผู้สูงอายุค่ะ โดยเฉพาะอุบัติการเนี่ยจะมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นเรื่อยๆ จริงๆก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะ แต่ว่าคิดว่าเกิดจากปัจจัยหลายๆสาเหตุนะคะ อย่างเช่นหนึ่ง อย่างที่กล่าวไปก็คือส่วนใหญ่จะพบในผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นอายุที่มากขึ้นเป็นปัจจัยหลักเลยที่ ทำให้เกิดโรคพาร์กินสัน ปัจจัยที่มีส่วนเสริมที่ทำให้เป็นอย่างเช่นปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม อาจจะมีการใช้สารเคมีบางอย่างที่ทำให้มีอาการเกิดโรคพาร์กินสันได้ หรือในอาชีพบางอาชีพนะคะ หรือว่าคนที่ได้รับอุบัติเหตุทางสมองบางทีก็จะมีความเสี่ยงในการเกิดโรคพาร์กินสันได้ โรคพาร์กินสันเนี่ยวินิจฉัยด้วยอาการเป็นหลักค่ะ โดยที่อาการที่เจอได้บ่อยในผู้ป่วยพาร์กินสันส่วนใหญ่ก็คืออาการสั่นขณะอยู่เฉยๆนะคะ และซึ่งมักจะเป็นข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะคะ ไม่ได้เป็นทั้งสองข้าง แล้วก็ประกอบด้วยอาการเกร็งและเคลื่อนไหวช้าในข้างนั้นๆค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อโรคดำเนินไปมากขึ้นก็ค่อยมีอาการสองข้าง และหลังจากนั้นก็จะมีอาการของลำตัวแกนกลาง ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการที่เหมือนโตลำตัวโค้งงอ แล้วก็มีอาการเดินลำบาก หรือบางคนเรียกว่าเดินซอยเท้าหรือเดินเหมือนหุ่นยนต์ ซึ่งอาการเหล่านี้นะคะ เป็นอาการที่อาจจะพบได้ในโรคอื่นๆ อย่างเช่นที่เราเรียกกันว่าโรคพาร์กินสันเทียม ซึ่งอาการจะคล้ายๆกัน แต่การดำเนินโรคจะไม่เหมือนกัน และอาการที่เริ่มจะไม่เหมือนกันค่ะโรคพาร์กินสันแท้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาการที่ข้างใดข้างหนึ่งก่อน แล้วค่อยไปอีกสองข้าง แล้วค่อยมีแกนกลางลำตัว ในขณะที่โรคพาร์กินสันเทียมเนี่ยมักจะมีอาการทั้งสองข้าง หรือบางทีเริ่มที่อาการแกนกลางลำตัวก่อน ทำให้มีอาการเดินเคลื่อนไหวผิดปกติ หรือทรงตัวผิดปกติตั้งแต่แรกที่เริ่มมีอาการค่ะค่ะต้องเรียนว่าโรคพาร์กินสันเนี่ยเป็นโรคที่รักษาได้นะคะ เนื่องจากเราทราบว่าเกิดจากการที่มีสารสื่อประสาทที่ลดลง โดยเฉพาะสารที่เรียกว่าโดปามีน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเติมสารสื่อประสาทเหล่านี้ไปคนไข้ก็จะอาการดีขึ้น จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่การรักษาผู้ป่วยเนี่ยจะรักษาด้วยยา โดยการทดแทนสารสื่อประสาทเหล่านี้ แต่ก็ต้องเรียนตามตรงว่าไม่หายขาด เนื่องจากว่าเป็นโรคความเสื่อมของสมองอาการก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อระยะของโรคดำเนินไปหรืออายุที่มากขึ้น นอกเหนือจากการรักษาด้วยยาแล้ว สามารถทำการรักษาด้วยวิธีอื่นๆได้ อย่างเช่นการออกกำลังกายค่ะนะคะ หรือว่าเมื่อคนไข้มีปัญหาเรื่องของการกลืน ก็สามารถที่จะฝึกการกลืนได้ คนไข้มีปัญหาเรื่องของการทรงตัวก็สามารถที่จะกายภาพเรื่องตรงนี้ได้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการรักษาที่ไม่ใช้ยา นอกจากนี้ในโรคพาร์กินสันยังมีการรักษาด้วยการผ่าตัด การผ่าตัดเนี่ยไม่ได้รักษาให้หายขาด แต่ช่วยทำให้อาการดีขึ้นได้ เป็นการรักษารวมกับการใช้ยาค่ะ และเราสามารถที่จะปรับยาทำให้ผู้ป่วยมีการตอบสนองต่อยาได้ต่อเนื่องมากขึ้น การดูแลคนที่บ้านเรื่องของโรคพาร์กินสันเนี่ยก็จะเน้นการกินยาให้ตรงเวลา ก็จะเป็นตัวที่ช่วยได้นะคะ แต่เมื่อโรคเป็นมากขึ้นแล้ว โดยเฉพาะคนที่มีการตอบสนองต่อยาไม่สม่ำเสมอ คนไข้จะต้องกินยาหลายมื้อมากๆ บางคนสี่มื้อ บางคนห้ามื้อ หกมื้อ เพราะฉะนั้นการที่ให้กินยาให้ตรงเวลาและสังเกตอาการจะช่วยทำให้ หมอสามารถที่จะปรับยาให้คนไข้ได้ดีขึ้น รวมถึงในคนที่เป็นโรคพาร์กินสันมานาน การเดินและการทรงตัวของคนไข้อาจจะไม่ค่อยดีก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้ เนื่องจากมีความเสี่ยงในการหกล้ม จริงๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าญาติต้องเข้าใจว่าอาการของผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยมีทั้งอาการการเคลื่อนไหวผิดปกติ และอาการนอกเหนือการเคลื่อนไหวค่ะ และนอกเหนือการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะมีหลายอย่างไม่ว่าเรื่องของทางอารมณ์ หรือความจำที่ลดลง เพราะฉะนั้นการที่ญาติเข้าใจว่าผู้ป่วยมีอาการแบบนี้ก็จะช่วยทำให้หมอสามารถรักษาผู้ป่วยได้ดีขึ้นค่ะ โรคพาร์กินสันเป็นโรคที่รักษาได้ค่ะ ถึงแม้จะรักษาไม่หายขาดแต่รักษาให้อาการดีขึ้นได้ และทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยเข้าใจผู้ป่วยนะคะว่าผู้ป่วยพาร์กินสันมีอาการทั้งการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ และอาการนอกเหนือการเคลื่อนไหว ถ้าเราเข้าใจผู้ป่วยพาร์กินสันมากขึ้น ก็จะทำให้ผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยสามารถอยู่ในสังคมของเราได้อย่างมีความสุขค่ะ
ขอเพียงแค่ ขอเพียงแค่ เธออย่ายอมแพ้ ก็เธอยังมีฉันอีกทั้งคน เรายังมีหนทางมากมาย ขอให้มั่นใจอาการเธอจะต้องหาย ขอเพียงแค่ ขอเพียงแค่ เธออย่ายอมแพ้มันเสียก่อน